بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาความจำเริญจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านครับ ผมอาจารย์อับดุลลอฮฺสุไลหมัดนะครับในฐานะที่เป็นวิทยากรท่านหนึ่งของมูลนิธิ เพื่อคุณธรรมนะครับซึ่งได้รับเกียรติจากทางมูลนิธินะครับให้ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ ในช่วงของรายการต่างๆ ท่านพี่น้องครับ ทีวีมุสลิม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถือเป็นสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมนะครับอีกหนึ่งสถานี ที่มีประโยชน์และคุณูปการมากมายหลายประการทีเดียวหนึ่งในนั้นก็คือการที่ได้เป็นสื่อกลางในการที่จะให้บริการในเรื่องของสาระความรู้ นะครับเหมือนกับจะเป็นศูนย์วิทยาบริการเลยก็ได้ มีคณาจารย์นะครับมีวิทยากรที่มากด้วยความรู้มากด้วยประสบการณ์มากมายหลายท่านทีเดียวที่มีประสบการณ์นะครับมีผลงานมากมายที่เป็นที่ยอมรับในสังคมในแวดวงของนักวิชาการ นะครับมาทำหน้าที่เป็นวิทยากรให้ความรู้ ทางสถานีทีวีมุสลิมแห่งนี้ ผมเองนะครับได้รับเกียรตินะครับจากทางมูลนิธิให้ร่วมเป็นวิทยากรผมรู้สึกนะครับปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ใช้สื่อนะครับอันทรงคุณค่านะครับแล้วก็มากโดยศักยภาพในการที่จะเป็นก็เรียกว่ากระบอกเสียงของพวกเราในการที่จะเผยแพร่กิตาบุลลอฮ์สุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ขจรให้กระจาย นะครับออกไปสู่ประชาชนสู่พี่น้องนะครับที่บริโภคหรือว่าเสพข่าวสารต่างๆเหล่านี้ ท่านพี่น้องครับสื่อโทรทัศน์ถือเป็นสื่อที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่งในขณะนี้ เมื่อก่อนนะครับเราดูนะครับเวลาเราจะดูถ่ายทอดจากมหานครมักกะฮ์ไม่ว่าจะเป็นละหมาดตะเราะเวียะห์ก็ดีหรือนะครับคุตบะห์ที่วันอาราฟะห์ที่ทุ่งอาราฟะห์ก็ดีพี่น้องครับเราใช้ระยะเวลานะครับนานพอสมควรนะครับทีเดียวต้องถ่ายทอดแล้วก็บันทึกเทปเอาไว้แล้วก็ออกมาออกอากาศนะครับในภายหลังแต่นะครับในปีสองปีสามปีที่ผ่านมานี่ทีวีมุสลิมของเรานะครับได้ ถ่ายทอดสดนะครับภาพเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่ทุ่งอาราฟะห์ก็ดีที่มัสยิดิลฮารอมหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ถ่ายทอดสดคุตบะห์วันศุกร์นะครับพิธีละหมาดวันศุกร์และก็รวมถึงการละหมาดตะเราะเวียะห์หรือการละหมาดญะมาอะห์นะครับทั้งห้าเวลาด้วยซึ่งนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นการตอกย้ำนะครับให้เรารู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นการนำเสนอสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาการทางเทคโนโลยีที่นำนวัตกรรมใหม่ๆต่างๆเหล่านี้นะครับมาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ในการเผยแพร่ศาสนา ท่านพี่น้องครับผมภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทีวีมุสลิมเป็นสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมอีกช่องหนึ่งนะครับจากหลายๆช่องที่ให้บริการอยู่ในประเทศไทยขณะนี้พี่น้องครับประเทศซาอุดิอาระเบียเขามีดาวเทียมนะครับที่ที่เรารู้กันก็คือสถานีโทรทัศน์ของเขาเพียงแค่สองช่องนะครับช่องหนึ่งกับช่องสองแล้วก็มีสถานีดาวเทียมอีกสองช่องนะครับที่ผมรู้มาในปัจจุบันนี้นอกนั้นก็เป็นของเอกชนที่ที่อาจจะเปิดกันก็เพื่อเป็นการค้าบ้างเพื่อการธุรกิจบ้างหรืออาจจะเพื่อการดะวะห์เพื่อการเผยแพร่บ้างแต่ของเรานะครับประเทศไทยซึ่งมีประชากรมุสลิมเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแต่สามารถที่จะเปิดดาวเทียมนะครับทีวีที่จะให้สาระความรู้นำเสนอเรื่องราวต่างๆให้กับให้กับพี่น้องประชาชนคนมุสลิมและก็ผู้สนใจอิสลามโดยทั่วไปได้รับรู้ได้รับทราบฉะนั้นสถานีนะครับทีวีมุสลิมเนี่ยนะครับเป็นสถานีหนึ่งนะครับที่ ต้องมีค่าใช้จ่ายในการที่จะจัดทำนะครับตั้งแต่การจัดเตรียมจัดตั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ บุคลากรต่างๆล้วนแล้วแต่ต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเลยฉะนั้นผมจึงอยากจะมีส่วนร่วมนะครับในการที่จะร่วมรณรงค์กับพี่น้องทุกท่านนะครับว่าเงินซะกาตของท่านนะครับหรือเงินตะบัรรุของท่านหากท่านมีความประสงค์ที่จะให้ทีวีมุสลิมนะครับหรือว่ามูลนิธิเพื่อคุณธรรมนะครับได้นำเอาทรัพย์สินซึ่งเป็นนะครับ เงินซะกาตของท่านก็ดีหรือเงินตะบัรรุก็ดีหรือเงินนะครับจาริยะห์ของพวกท่านทั้งหลายก็ดีนะครับได้นำมาใช้จ่ายเพื่อเป็นการนะครับเรียกว่าสร้างสิ่งที่จะเป็นสาธารณประโยชน์นะครับในเรื่องของวิชาการในเรื่องของสิ่งที่เป็นสาระความรู้ต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ประโยชน์ต่างๆเหล่านี้นะครับได้ตกทอดนะครับจากยุคสมัยของพวกเรานะครับไปสู่ลูกสู่ยุคลูกลูกหลานของพวกเราด้วยแต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องนะครับว่าถ้าพี่น้องนอนนอนดูทีวีอยู่ที่บ้านเฉยๆนะครับนอนฟังอยู่เฉยๆและพี่น้องไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลยนะครับจริงอยู่นั่นคือภาคผลนั่นคือกุศลความดีที่พี่น้องจะได้รับแต่ผมอยากจะให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่า วิทยากรเขาก็เหนื่อยพูดกันจนเสียงแหบเสียงแห้งนะครับคนที่บันทึกเทปคนที่เก็บเทปคนที่ตัดต่อคนที่เขาเรียกว่าผลิตรายการเขาก็เหนื่อยกันนะครับลำบากนะครับกว่าจะได้มาแต่ละอย่างแต่ละเทปแต่ละตอนแต่อยากให้พี่น้องนะครับที่นอนดูนะครับเฉยๆหรือว่าฟังดูฟังรายการอยู่เฉยๆนะครับอยากให้มีส่วนร่วมด้วยเพราะว่าการมีส่วนร่วมนั้นเท่ากับตอกย้ำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยแหละครับคือบุคคลหนึ่งซึ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จตรงนี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นผลงานที่ผมอยากจะฝากบอกกับพี่น้องนะครับว่ามันไม่ใช่ผลงานของมูลนิธิหรือของคณะวิทยากรเพียงเท่านั้นแต่ผลงานทั้งหมดนี้นะครับเริ่มต้นจากความตั้งใจของพี่น้องเองที่ได้มอบความไว้วางใจมอบทุนทรัพย์ให้กับพวกเรานะครับในการที่จะดำเนินกิจกรรมนะครับสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมแห่งนี้ฉะนั้นผมจึงอยากให้พี่น้องที่ช่วยกันเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกช่วยกันประสานต่อนะครับช่วยกันประคับประคองเพื่อให้กิจกรรมนะครับการทำรายการ ทีวีดาวเทียมของเรานะครับสามารถที่จะดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและก็เกิดประสิทธิภาพผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคงจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องทุกท่านในเดือนรอมฎอนปีนี้นะครับผมใคร่ขอดุอาวิงวอนจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ทรงโปรดประทานสุขภาพพลานามัยที่ดีให้กับพี่น้องทุกท่านขอพระองค์ทรงโปรดประทานสิ่งที่เป็นคุณงามความดีทุกๆประการให้กับพี่น้องทุกคนนะครับที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคร่วมสนับสนุนการจัดทำรายการของทางสถานีด้วยดีนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานสิ่งที่ดีต่างๆให้กับพี่น้องและทรงคุ้มครองพี่น้องไว้ด้วยความดีทุกประการอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านสามารถบริจาคเพื่อรักษาทีวีมุสลิมได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีนบุรีกระแสรายวันชื่อบัญชีมูลนิธิเพื่อคุณธรรมเพื่อรักษาทีวีมุสลิม เลขบัญชี สอง หก หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 หรือซื้อธนาณัติสั่งจ่ายมูลนิธิเพื่อคุณธรรมเพื่อรักษาทีวีมุสลิม ส่งไปที่ตู้ปน หนึ่งสามหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ สอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง ถึง สี่ และ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม หก แปด แปด หนึ่ง ถึง สาม ขอเราทรงตอบแทนในความดีให้กับทุกท่าน